เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า play นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดทีม JDG ไม่ได้เซตทุกอย่างมาอย่าง perfect และสมบูรณ์แบบ โดย ADC ที่เก่งที่สุดในโลกนะครับคือ T1 กูมิยูชิเนี่ยฟาร์มศูนย์ตัว และกำลังที่จะโดน dive turret ตายคาป้อม มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ แล้วทำไมทีม JDG ต้องเข้าไปที่ Red Buff ห้า คนด้วย มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจทุกอย่างภายในคลิปนี้คลิปเดียวครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมชื่อแชมป์นะครับ เป็น แอลโอแอล Challenger Player นะครับ วันนี้จะมาเจาะลึกเกมแข่งอธิบายทุกอย่างให้เพื่อนๆเข้าใจตอนต้นเกมเลยว่าทำไม JDG เป็นหนึ่งในทีมที่เก่งที่สุดในโลก และเขาสามารถ dive ป้อม T1 กูมายูชิได้ยังไง โดย T1 กูมายูชิไม่ได้ฟาร์มเลยแม้แต่ตัวเดียว เอาเลยครับ มันเกิดมาตั้งแต่ต้นเกมนะครับผม ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า bot lane ของทาง JDG นะครับเป็นวาลัสกับแอชนะครับซึ่งเอามาเป็น Hail of Blades ทั้งคู่นี่สำคัญมากๆ ส่วนทางฝั่งของ T1 เป็นคาริสตากับเรนาต้าซึ่ง meta ใน World นะครับ bot lane ถือว่าเป็นเลนที่สำคัญที่สุด และมันเป็น meta เอามังกรเล่น teamfight การเอามังกรทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ priority ของ bot lane ล้วนๆ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันสองต่อ สอง ตอนต้นเกม bot lane ของทีม T1 ไม่มีทางที่จะสู้double AD Carry ที่เอา Hail of Blades มาอย่างแน่นอน อันนี้คือข้อแรกนะครับผม อย่างที่ สอง ครับทาง JDG เนี่ยออกกัน ห้า คนเพื่อที่จะเข้า invade ทางฝั่งของ Red Buff ของ T1 ทันที นั่นคือฝั่งล่าง bot lane ของ T1 นั่นเอง นี่ครับผมกำลังเข้ากันมาเลยครับ ถามว่าเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรไอการ invade ขโมย Red Buff ของอีกฝั่งมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ผมบอกเลยว่ามันสำคัญมากๆเลยนะครับ ซึ่งคำตอบมันก็คือง่ายๆครับ ถ้าเกิดทาง JDG คานาวีหรือว่าวูคองสามารถที่จะ invade red อันนี้ได้นะครับ นั่นหมายความว่า T1 Owner นั้นจะต้องไปเล่นฝั่งบนแทนนะครับ ถ้าเกิดทาง JDG smite ได้ นั่นหมายความว่า T1 Owner จะไม่สามารถเล่นบนป่าตัวเองได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้น T1 Owner นะครับจะต้องไปเริ่มฝั่งบนแทนนั่นเอง ซึ่งดูตรง minimap นะครับ ถ้าทาง JDG invade และโซนป่าตรงนี้ได้หมดแล้ว T1 Owner นะครับจะต้องไปเริ่มฟาร์มป่าไปบริเวณด้านบน และโดนบังคับฟาร์มเป็นตัว L หรือเล่นครึ่งซีกทางฝั่งบนนั่นเอง เขาเคลียร์ทางฝั่งสีฟ้าเสร็จก็ต้องมาเคลียร์ทางฝั่งสีแดงต่อตรงนี้ครับผม และคำถามมันก็เกิดขึ้นว่า อ้าว อย่างนี้มันก็ไม่แย่ไม่ใช่เหรอ ทาง JDG invade ข้างล่างตรงนี้ T1 Owner ก็ invade ข้างบนคืนไงทำไมมันจะไม่ดีล่ะ และ JDG ก็กลับมาฟาร์มตรงนี้ได้เหมือนเดิม เป็นเจ้าเจ้ากันใช่ไหมนะครับคำตอบคือมันไม่ดีครับผม เพราะว่าอะไร อย่างที่ผมบอกครับ meta ตอนนี้เลนที่สำคัญที่สุดคือเลนล่าง ถ้าเกิดทาง JDG เนี่ยยึดป่าในตอนต้นเกมของ T1 ในส่วนของเลนล่างได้สำเร็จ นั่นหมายความว่าอะไร หนึ่ง ทาง JDG ได้รับการการันตีแน่นอนว่าป่าของ T1 หรือเรลไม่ได้อยู่ในการมา cover bot lane แน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับมันเป็นการการันตีเลยว่ากูมายูชิกับเคเรียไม่สามารถที่จะดันลึกไปอย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดน gank ตายครับ และอย่างที่สองนะครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นเลนล่างของ JDG เนี่ยได้เปรียบตอนเลเวลหนึ่งอย่างแน่นอนด้วยความที่เป็นตัว poke ทั้งคู่และรวมถึงเป็น Hail of Blades ทั้งคู่ด้วยทางฝั่งของ T1 เนี่ยไม่มีทางที่จะต่อกรเลเวลหนึ่งได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นทางฝั่งเลนล่างของ T1 จะโดนเลนล่าง JDG ค่อยๆ ดันติดป้อม และเลนล่าง JDG จะมี priority อย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับผม ตอนนี้ทาง T1 ไม่อยากให้มันเป็นอย่างที่ผมบอกทาง Oner นะครับเลยพยายามที่จะเข้ามาเพื่อที่จะขโมย red buff ของตัวเองให้ได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะถูก force ไปเล่นทางฝั่งบน และป่าล่างก็จะเป็นของ JDG โดยหมดเกลี้ยงครับผมทาง T1 Oner นะครับสี่คนเนี่ยพยายามที่จะมาขโมย แต่เนื่องจากว่าเป็น Hail of Blades ทั้งคู่นะครับทางฝั่งของ JDG เลยไม่สามารถที่จะสู้ได้ในตอนต้นเกมนั่นเองนะครับผมพยายามที่จะมาแย่งกันแต่มันไม่มีทางสู้ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเขาเป็น Hail of Blades ทั้งคู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย JDG ก็เป็นฝ่ายที่ smite ได้แต่โอเนอร์เขาก็ฉลาดนะครับพอเขารู้ว่าพอเขา smite ไม่ได้แล้วเนี่ยการที่เขานั้นจะทิ้งป่าล่างแล้วไปฟาร์มป่าบนเนี่ยนั่นคือการเทป่าเลนล่างให้กับ JDG แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางโอเนอร์นะครับเลยพยายามรีบที่จะเอา Raptor และ smite ให้ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดเอา Raptor ได้ทั้งหมดเนี่ยโอเนอร์จะเลเวลสองและสามารถที่จะต่อกรกับวูคองที่เลเวลสองไปแล้วนั่นเองครับโอเคครับผมผมจะเล่นต่อแล้วนะครับทาง JDG smite ไปแล้วครับเห็นไหมครับผมคานาวีเลเวลสองแล้วซึ่งพอคานาวีเลเวลสองแล้วเนี่ยทาง JDG มีวอร์ดตรงนี้พอดีทำให้เขารู้ว่าโอเนอร์เนี่ยกำลังเอา Raptor อยู่ครับทาง JDG คานาวีนะครับฉลาดมากๆเพราะถ้าเกิดโอเนอร์นะครับ smite Raptor ตัวนี้ได้ก็จริงแต่ว่าไม่สามารถเอาตัวเล็กได้ครบโอเนอร์ก็จะยังไม่เลเวลสองนั่นเองสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยถ้าเกิดคานาวีแย่งโอเนอร์ได้แม้แต่ไก่ตัวเล็กก็ตามนั่นหมายความว่าโอเนอร์ก็จะถูก force ไปเล่นข้างบนอยู่ดีเพราะเลเวลเขาก็จะตามนั่นเองซึ่งคานาวีก็ได้ทำการแย่งโอเนอร์เข้าไปครับก็ได้ทำการแย่งโอเนอร์จริงๆด้วยเนี่ยเรียบร้อยคานาวีแย่งโอเนอร์ได้นะครับนั่นหมายความว่าคานาวีเลเวลสองโอเนอร์เลเวลหนึ่งทางโอเนอร์ไม่สามารถที่จะวิ่งเข้ามาต่อสู้กับคานาวีได้อีกแล้วทำให้โอเนอร์นะครับถูกบังคับไปเล่นทางฝั่งเลนบนนั่นเองซึ่งก็เข้าแผนของทาง JDG เลยตอนนี้นะครับ JDG ได้การการันตีแล้วนั่นก็คือป่าของเลนล่างเป็นของ JDG แล้วและเลนล่างของ T1 นั้นจะการันตีไม่ได้รับการช่วยเหลือจากโอเนอร์อย่างแน่นอนเพราะถูกตัดขาแล้วเรียบร้อยครับนี่คือแผนแรกเพื่อนๆเข้าใจกันไหมครับถ้าไม่เข้าใจก็ลองคอมเมนต์กันมาดูก็ได้นะครับผมโอเคครับผมอย่างที่สองเห็นไหมครับว่าทาง JDG เนี่ยเขาเอา Hail of Blades เล่นไปต่อเลือด T1 กูมาโยชิให้เยอะที่สุดตอนต้นเกมเลยครับคือเดินเข้าไปฝืนเข้าไปเลยเพื่อที่จะต่อเลือดเพราะเลนล่างเนี่ยใครได้ดันก่อนได้เปรียบครับแล้วเขาจะทำแบบนี้เดินมาต่อกูมาโยชิให้เสียเลือดเยอะๆไปเพื่ออะไรล่ะทำไมถึงต้องทำตอนต้นเกมด้วยเพราะว่า priority สำคัญที่สุดครับการที่มาทำอย่างนี้เนี่ยทำให้แคเรียกับกูมาโยชินะครับไม่สามารถที่จะวิ่งเข้าไป last minion สีแดงได้หมดเลยครับมันเป็นการตัดขาดจาก minion เลยนั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดเขาฝืนเข้ามาก็จะโดนต่อเลือดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับเลเวลแรกเขาไม่มีทางสู้ได้แน่นอนและมันก็ทำให้เข้าแผนของ JDG ครับโดยเพียงแค่ JDG Ruler นะครับรอ last minion เพียงอย่างเดียวค่อยๆ stack minion ซึ่งวิธีการก็คือง่ายมากครับเห็น minion สีแดงไหมครับมันเยอะกว่าสีน้ำเงินมาประมาณหนึ่งเนื่องจากกูมิโยชิเข้า minion ไม่ได้นั่นหมายความว่ามันจะเกิดการ slow push เกิดขึ้นและ Ruler ก็จะสามารถ stack minion ได้วิธีการง่ายมากโดยการรอ minion ใกล้ตายแล้ว last hit อย่างเดียวไม่ใช้ skill เร่งดันใดทั้งสิ้นพอตัวนี้ใกล้ตาย last minion พอตัวนี้ใกล้ตาย last minion ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับแล้ว minion สีแดงเนี่ยมันจะใหญ่มากๆเป็น wave ใหญ่ที่สุดและจะไหลเข้าป้อม T1 กูมิโยชิโดยที่ T1 กูมิโยชินะครับกับแคเรียเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้า minion ได้เลยอ่าตรงนี้ลึกนิดนึงนะครับเพื่อนๆแต่ใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามได้นะครับแล้วทาง JDG คานาวีนะครับก็มาเอา golem ต่อนะแล้ว minion wave กองใหญ่ที่ทางรูเลอร์กำลัง stack minion มากำลังที่จะเข้าป้อมกูมิโยชิแล้วครับเห็นไหมครับผมโอเนอร์นะครับถูกบังคับในการฟาร์ม wolf คนเดียวเลยถูกไล่ไปบนเลยนี่ครับ T1 กูมิโยชิเข้า minion ไม่ได้เลยครับผมโดนโซนออกหมดเกลี้ยงซึ่งตรงนี้นะครับคานาวีได้มารอในการ dive เรียบร้อยแล้วนั่นเองเห็นไหมครับผมหลังจากที่คานาวีนะครับฟาร์ม golem เสร็จเขาก็ทำการรอที่จะ dive turret เลนล่างนั่นเองเพราะว่าทางรูเลอร์เนี่ยกดดันกูมิโยชิครับและ minion กองใหญ่ที่ stack มากำลังจะไหลเข้าป้อมนี่ครับผมค่อยๆ stack มาแล้วนะครับรูเลอร์ตอนนี้ timing กำลังดีแล้วนะครับรูเลอร์เลยทำการรีบที่จะดัน minion เพื่อให้มันเข้าป้อมให้เร็วที่สุดอ่าเห็นไหมครับ stack minion กองโต มากๆ และการ dive ก็เกิดขึ้นในการที่ T วัน กูมิยูชิฟาร์มแค่ศูนย์ครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองว่า เฮ้ย มันเกือบจะสวยแล้วนะ ถ้าเกิดทาง Missing flash ออกไปทันถูกไหมครับ และทางเคเรียเนี่ยเก็บออกไป สอง kill เช่นกัน อ่า เป็น double kill เพื่อนๆอาจจะมองว่าอันเนี้ย T วัน คุ้มกว่า แต่ผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่ใช่ แล้วมันก็เป็น play ที่สวยมากๆของทาง JDG อันเนี้ยทาง Missing เนี่ยเขาเล่นพลาดจริงๆครับ คือถ้าเกิดเขาแฟดเร็วกว่านี้เนี่ยเขาก็รอดแล้ว แต่ว่าผลมันออกมาเป็นทาง Keria เนี่ยได้ไป สอง kill ตอนต้นเกม แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องคุ้มเลยครับ ใน meta ตอนนี้เนี่ย เอ ดี ซี ใครเงินนำโอกาสได้เปรียบการได้มังกร หรือว่าการ snowball ในการชนะเกมมันเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นกูมายูชิเนี่ยฟาร์ม minion ไปแค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้น ถ้าเทียบกับรูเลอร์ที่ฟาร์มไปทั้งหมด สิบเจ็ด ตัว นั่นหมายความว่ารูเลอร์นำไปแล้ว หนึ่ง kill ยังไม่รวมกับ wave minion อีกกองหนึ่งนะครับ ที่กำลังจะไหลเข้าป้อม T วัน ไป และกูมายูชิก็ตายอยู่นั่นเอง ไม่สามารถที่จะมารับเงินกองโต รวมถึง EXP ที่ได้ใน Dive นี้ด้วย แล้วถ้าเกิดดูทางฝั่งของ Mini Map นะครับ จะสังเกตว่า Oner เนี่ยได้ฟาร์มเป็นตัว L อย่างที่ผมบอกเลยครับ เพราะว่าเขาไม่สามารถลงมาข้างล่างได้แล้วนั่นเอง โอเคครับ นี่ก็เป็น setup play เล็กๆ น้อยๆนะครับ ว่าเฮ้ย pro player เขาคิดอะไรในหัวกันทำไมเขาถึงมาทำอย่างนี้นะ หวังว่าคลิปนี้คงจะกระจ่างแจ้งนะครับ มันคือแผนการในการ dive T วัน กูมิยูชิให้แพ้เลนไปเลยแบบจมปักดักดิ่มไปเลยไม่ให้ฟาร์มเลยแม้แต่ตัวเดียวอ่าซึ่งเป็นแผนที่ดีมากนะครับสำหรับ JDG สำหรับคลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ฝากติดตามผมทางช่อง แอลโอแอล ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมมีช่อง Minecraft หนึ่งล้าน sub นะครับผมไปติดตามกันได้เช่นกันนะครับ โอเคครับผมใครสงสัยตรงไหนอะไรถามได้ หรือว่าอยากให้วิเคราะห์เกมอะไรถามได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ